นะครับ เมื่อเรามีการลงทะเบียนไปแล้ว แล้วอาจจะ มีการลงทะเบียนผิดคันนะครับซ้ำคัน หรือว่าลูกค้าเปลี่ยนใจไม่เข้าซ่อมนะครับ หากต้องการจะยกเลิกลงทะเบียนนะครับ ก็คือมาที่โปรแกรม Q Checking ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกที่แท็บลงทะเบียนนะครับ แล้วก็เลือกรถคันที่ต้องการจะยกเลิกนะครับ รถที่สามารถยกเลิกลงทะเบียนได้ก็คือรถที่มีสถานะเป็นลงทะเบียนเท่านั้น หากมีสถานะเป็นอย่างอื่นแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกล้างเสร็จหรือว่าจะมีการชำระเงินเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะทำการยกเลิกได้ สังเกตนะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีการเลือกรถที่มีสถานะลงทะเบียนพอคลิกเข้าไปเนี่ย นะครับ มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่ายกเลิกการ ลงทะเบียนนะครับ แต่ถ้าเกิดผมไปคลิกนะครับรถที่ เป็นสถานะอื่น เช่น สถานะชำระเงิน พอกดคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ย นะครับ ปุ่มยกเลิกลงทะเบียนจะไม่มี นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ สามารถเข้าไปทำการ ยกเลิกได้ ต้องเป็นสถานะลงทะเบียนเท่านั้นนะครับ แล้วก็กดที่ตรงนี้ครับ คลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็มาทำการกดคลิกที่ปุ่มที่ว่า ยกเลิกการลงทะเบียนนะครับ กดคลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็กดยกเลิกการลงทะเบียน แบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำการรอสักครู่หนึ่งนะครับ รอให้จุดสีส้มหายไปเนี่ยนะครับ ผมลองกดกลับไปนะครับ นี่ นะครับ สังเกตคันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับยังมีสถานะเป็นลงทะเบียนอยู่ นะครับ แต่เดี๋ยวพอมีการเซฟเสร็จดูนะครับ ข้อมูลมันก็จะหายไป นะครับ ผมกด refresh อีกครั้งหนึ่ง อ่านะครับ ข้อมูลคันเมื่อกี้ก็จะหายไปนะครับ เมื่อทำการยกเลิกการลงทะเบียนแล้วนะครับ หากในลงทะเบียนตัวนี้นะครับ มีการดึงมาจากการ VHC นะครับ มันก็จะถอยกลับไปที่สถานะที่เป็น VHC อย่างคันนี้นะครับ ทีนี้หากต้องการจะยกเลิกการ VHC ด้วยนะครับ ก็สามารถทำได้โดยการคลิกเข้าไปที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็จะมีสถานะที่ชื่อว่ายกเลิกใบ VHC นะครับ ซึ่งการยกเลิกใบ VHC นั้นนะครับก็จะยกเลิกได้ถ้าเกิดเรามีการยกเลิกการลงทะเบียนมาก่อนแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคันนี้นะครับมีการเอาไปลงทะเบียนก่อนแล้ว ก็ไม่สามารถทำการยกเลิกใบ VHC ได้ นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ เห็นไหมครับว่าสามารถยกเลิกได้เฉพาะรายการที่มีการยกเลิกการลงทะเบียนแล้ว นะครับ นี่เราจะทำการยกเลิกกันนะครับ ก็กดที่ปุ่มยกเลิกใบ VHC ครับกดคลิกเข้าไป จากนั้นทำการยืนยันในการกดยกเลิกใบ VHC อีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็รอให้จุดสีส้มเนี่ยหายไป นะครับถ้าผม back กลับมาดู ตรงนี้ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับแต่ผมลองกด refresh อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ ตอนนี้นะครับก็จะสามารถยกเลิกนะครับใบ VHC ได้แล้ว นะครับ